สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูกับข้าวง่ายๆกันค่ะ เมนูนี้นะคะเป็นเมนูที่หลายๆคนอาจจะรับประทานบ่อยแต่ว่าอาจจะไม่เคยทำเองนะคะ เราก็เลยจะมาสอนวิธีการทำค่ะ ว่ามันทำง่ายขนาดไหนนะคะ เมนูที่เราเลือกมาเนี่ยก็คือผัดกระเพราไข่เยี่ยวม้าค่ะ ซึ่งวัตถุดิบก็มีไม่เยอะนะคะ ก็ตามที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้เลยค่ะ สำหรับวัตถุดิบนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยไข่เยี่ยวม้าค่ะ วันนี้เราใช้ไข่เยี่ยวม้าทั้งหมด สองฟองนะคะ แล้วก็นำเขามาปอกเปลือกแล้วก็ผ่าแบ่งเป็น สี่ชิ้น สี่ซีกแบบนี้นะคะ หมูสับค่ะ ใบกระเพรา แป้งทอดกรอบค่ะ อันนี้จะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะคะ แล้วก็มีกระเทียมกับพริกค่ะ นอกเหนือจากนี้นะคะ ก็จะมีพวกซอสหอยน้ำปลาน้ำตาล ซอสปรุงรสอะไรเงี้ย ก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆชอบทานรสชาติแบบไหนนะคะ วัตถุดิบหลักๆเนี่ยก็มีเพียงเท่านี้เลยค่ะ เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเนี่ย เราก็มาเริ่มทำกันเลยค่ะ โดยเราจะเริ่มจากนำไข่เยี่ยวม้าเนี่ยนะคะ มาคลุกกับแป้งทอดกรอบให้ทั่วทั้งชิ้นนะคะ เพื่อเตรียมนำไปทอดค่ะ บางคนก็ไม่คลุกแป้งนะคะ หรือว่าบางคนไม่มีแป้งทอดกรอบก็อาจจะใช้เป็นแป้งอเนกประสงค์แทนก็ได้นะคะ หรือว่าบางคนจะใช้เป็นแป้งมันแทนก็ได้ แป้งมันก็จะค่อนข้างกรอบนะคะ ก็คลุกเคล้าให้ทั่วทั้งชิ้นแบบนี้ค่ะ ขอเอาแป้งส่วนเกินออกแล้วก็พักเอาไว้นะคะ บางคนก็ไม่ได้ผ่าแบ่งสีแบบนี้นะคะ อาจจะผ่าแบ่งครึ่งซีกเท่านั้นก็พอ ก็จะได้เป็นชิ้นใหญ่ๆนะ แต่ว่าเราอยากให้มันมีความรับประทานง่ายนะคะ ก็เลยแบ่งออกมาเป็นสี่ชิ้นแบบนี้อะค่ะ คลุกเสร็จเรียบร้อยก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ พักเขาไว้ก่อนค่ะ ต่อมาเนี่ยเราจะมาสับพริกแล้วก็กระเทียมกันนะคะ พริกกับกระเทียมเนี่ยจะสับหรือว่าจะตำหรือบางคนก็บุบเฉยๆก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวกได้เลย วันนี้เราอยากสับค่ะ สับให้มันมีความหยาบๆอะนะคะ อยากให้มันกระจายอยู่ทั่วตัวผัดกะเพราของเราค่ะ เพราะว่าถ้าบุบอะเนาะมันก็จะเป็นชิ้นใหญ่เกินไปนะคะ ก็เลยเลือกวิธีนี้ แต่ก็นั่นแหละค่ะ แล้วแต่สะดวกอีก ใครสะดวกแบบไหนทำแบบนั้นได้เลยนะคะ สับเสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ค่ะ เราก็เตรียมไปทำผัดกะเพราเยี่ยวม้ากันเลยค่ะ ตั้งกระทะนะคะ โดยใช้ไฟปานกลาง แล้วจากนั้นก็ใส่น้ำมันสำหรับทอดให้เยอะนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากทอดตัวไข่เยี่ยวม้ากันก่อนค่ะ รอจนน้ำมันเริ่มร้อนจัดแบบนี้นะคะ เราก็จะใส่ไข่เยี่ยวม้าที่เราคลุกกับแป้งเอาไว้ลงไปค่ะ โดยขั้นตอนในการทอดเนี่ยอาจจะต้องระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าเขาจะมีความกระเด็นค่อนข้างแรงค่ะ ทอดไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนกว่าตัวแป้งด้านนอกเนี่ยเขาจะสุกกรอบแล้วก็สีสวยนะคะ ตอนนี้เนี่ยนะคะเราก็ทอดจนไข่เยี่ยวม้าที่เรา ชุบแป้งทอดเนี่ยมันสีค่อนข้างสวยแล้วนะคะ เป็นสีเหลืองทองแบบนี้ค่ะ แล้วก็ตักขึ้นได้เลยนะคะ สะเด็ดน้ำมันพักเอาไว้ก่อนค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะมาทอดใบกระเพรากันค่ะ ใบกระเพราเนี่ยแล้วแต่เลยนะคะ ใครจะทอดหรือไม่ทอดก็ได้ อันนี้เราทอดเอาไว้เผื่อแต่งหน้านะคะ แล้วก็อยากให้มีความมี มีสัมผัสที่มันค่อนข้างกรอบแล้วก็หอมอยู่ในตัวกะเพราไข่เยี่ยวม้าของเราด้วยนะคะ เราก็เลยทอดใบกะเพราค่ะ แต่ว่าใครจะไม่ทอดก็ได้นะ ทอดในน้ำมันที่ร้อนอะนะคะ ทอดไปจนกว่าเขาจะมีความใสขึ้น แล้วก็สี สีแบบเข้มขึ้นใสขึ้นนะคะ ก็ถือว่าใช้ได้แล้วแบบนี้ เราก็จะตักขึ้นแล้วก็สะเด็ดน้ำมันได้เลยค่ะ เวลาในการทอดเนี่ยใช้เวลาเพียงแค่แป๊บเดียวเท่านั้นนะคะ เพราะว่าใบกะเพราเนี่ยเขากรอบได้ง่ายมากเลยค่ะ แล้วก็ตัวใบกะเพราที่เราใช้เนี่ยเป็นกะเพราแดงนะคะ ซึ่งเขาจะมีกลิ่นที่ฉุนกว่านะคะ เมื่อเราทอดใบกะเพราเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็เทน้ำมันออกให้หมดเลยค่ะ จากนั้นก็ใส่พริกแล้วก็กระเทียมลงไปผัดนะคะ เราเทน้ำมันออกหมดเลย เพราะว่าหมูที่เราใช้วันนี้เนี่ยเขาเป็นหมูสันคอที่เรานำมาสับอะนะคะ ก็จะมีความมีมันค่อนข้างเยอะ เราก็เลยไม่ได้ใส่น้ำมันเพิ่ม เพราะว่าเราอยากจะผัดเป็นกะเพราที่คั่วแห้งๆอะนะคะ ผัดจนพริกกับกระเทียมหอมนะคะ แล้วก็เริ่มเหลืองนิดๆค่ะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะใส่หมูสับลงไปค่ะ แล้วก็ผัดหมูสับกับ พริกกระเทียมเนี่ยให้หอมฉุนเลยนะคะ แล้วก็ ผัดจนกว่าหมูของเราเนี่ยเขาจะสุกดีค่ะ ถ้าใครอยากได้อยากได้ผัดผัดกะเพราที่มีน้ำคลุกคลิกเนี่ยก็สามารถเติมน้ำลงไปได้นะคะ แต่เราไม่ชอบค่ะ เราอยากให้เขาแห้งๆแบบนี้เลย พอเราผัดจนหมูสุกเนี่ยนะคะ ต่อมาเนี่ยเราก็จะมาเริ่มปรุงรสชาติกันค่ะ การปรุงรสชาติของเรานี้เนี่ยเราไม่ได้กำหนดอัตราส่วนอะไรเลยนะคะ เพราะว่าเราทุกๆคนเนี่ยจะชอบรสชาติที่แตกต่างกันออกไปนะคะ อร่อยใครอร่อยมันค่ะ ปรุงได้ตามที่ชอบได้เลย เราก็จะใส่เป็นน้ำตาลตัดเค็มเล็กน้อยนะคะ ตัดหวานเล็กน้อย เอ๊ะ ต้องเรียกว่าอะไร ตัดเค็ม ใส่น้ำตาลเพื่อให้มีรสหวานเล็กๆนะคะ แล้วก็จากนั้นก็ใส่เป็น อ่า ซอสหอย แล้วก็น้ำปลานะคะ เราจะไม่ใส่ซีอิ๊วดำค่ะ เพราะว่า ไม่ ไม่ค่อยชอบกลิ่นของเขาอะนะคะ แต่บางคนก็ชอบก็ใส่ได้ค่ะ ก็อย่างที่บอกอะนะว่าชอบแบบไหนก็ใส่แบบนั้นได้เลยค่ะ หลังจากปรุงรสชาติแล้วเนี่ยเราก็ผัดให้ ตัวเครื่องปรุงรสเนี่ยเขาละลายเข้ากันดี แล้วก็ชิมรสชาตินิดนึงนะคะ ว่ามันได้รสชาติที่ถูกใจหรือยัง ถ้าถูกใจแล้วเนี่ยเราก็จะมาใส่ใบกะเพราค่ะ ทั้งใบกะเพราแบบที่เราแยกเอาไว้นิดนึงด้วยนะคะ เป็นใบกะเพราสด แล้วก็ไข่เยี่ยวม้า แล้วก็ตามด้วยใบกะเพราที่เราทอดกรอบเอาไว้นะคะ ใบกะเพราทอดกรอบเนี่ยให้เราเหลือเอาไว้แต่งหน้านิดนึงด้วยนะคะ บางคนเขาก็จะไม่เอาไข่เยี่ยวม้าลงไปคลุกนะคะ เขาก็จะเอาไปจัดเสิร์ฟก็คือแบบวางไข่เยี่ยวม้า แล้วก็ราดทับด้วยตัว กะเพราที่เราผัดเอาไว้นะคะ แต่ว่าสำหรับเรารู้สึกว่าถ้าไม่ใส่ไข่เยี่ยวม้าลงไปผัดเนี่ยมันก็จะไม่ใช่เป็นกะเพราไข่เยี่ยวม้านะคะ มันจะกลายเป็นกะเพราหมูสับราดไข่เยี่ยวม้าทอดกรอบนะคะ เราก็เลยเอาเขาลงไปผัด ให้ทั้งหมดเลยนะคะ ให้เขาเข้ากันเลย ผัดให้เขาเข้ากันคลุกเคล้าจนเขาเข้ากันดีเนี่ย เราก็สามารถปิดไฟแล้วก็นำเขาไปจัดเสิร์ฟได้เลยนะคะ ก่อนที่เราจะเสิร์ฟเนี่ยก็อย่าลืมโรยหน้าด้วยใบกะเพราที่เราทอดกรอบเอาไว้นะคะ เพียงเท่านี้เนี่ยก็จะเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูผัดกะเพราไข่เยี่ยวม้าของเราในวันนี้นะคะทำง่ายมากๆเลยแล้วก็เป็นเมนูที่รับประทานได้เรื่อยๆโดยไม่เบื่อนะคะ ก็ถ้าหากว่าใครชอบเนี่ยก็ลองไปทำรับประทานดูค่ะ รับรองว่าเมนูนี้เนี่ยอร่อยแน่นอนเพราะว่าเราปรุงรสชาติเองค่ะ โอเคค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิปค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ทางช่องสวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้ว พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ